ขั้นตอนเติมเงิน G-wallet คนละครึ่งเฟสสอง พร้อมใช้สิทธิ์ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำยังไงบ้าง มาติดตามชมกันเลยค่ะ และก่อนจะไปรับชมนะคะ รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอกและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เรามาทำความเข้าใจวิธีการเติมเงิน G-wallet กันค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เปิดแอปเป๋าตังค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เลือก G-wallet ค่ะ จากนั้นก็จะเข้ามาสู่หน้า G-wallet นะคะ ให้กดที่เติมเงินเข้า G-wallet ค่ะ เราก็จะมาเจอหน้าเติมเงินเข้า G-wallet ค่ะ โดยในหน้านี้นะคะ จะแสดงธนาคารที่เราสามารถใช้แอปเติมเงินเข้า G-wallet ได้ค่ะ เริ่มจากธนาคารกรุงไทยนะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารทหารไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารออมสิน ธนาคารธนชาต ธนาคารธกส และธนาคาร ยู โอ บี ค่ะ โดยเราสามารถใช้แอปธนาคารในการเติมเงิน หรือจะใช้วิธี คิว อาร์ พร้อมเพย์นะคะ หรือจะเติมเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้วิธีเติมเงินด้วยแอปธนาคารออมสินค่ะ หากท่านมีแอปธนาคารอื่นนะคะ ขั้นตอนการเติมเงินก็จะคล้ายกันทุกธนาคารค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเลือกที่แอป MyMo ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะมาเจอหน้าเติมเงินผ่านแอปธนาคารค่ะ โดยในหน้านี้นะคะ จะแจ้ง G-wallet ไอ ดี ของเรานะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้าง และมีปุ่มคัดลอกนะคะ เพื่อให้เรานำไปเติมเงินค่ะ และในหน้านี้นะคะ ยังอธิบายขั้นตอนการเติมเงินอย่างละเอียดไว้ให้อ่านด้วยค่ะ และด้านล่างนะคะ ก็สามารถกดเข้าที่แอป MyMo เพื่อเข้าไปเติมเงินได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะกดคัดลอกค่ะ เพื่อนำรหัส G-Wallet ไอ ดี ไปเติมเงินนะคะ จากนั้นนะคะ ให้กดเปิดที่แอปธนาคารออมสิน MyMo ค่ะ หรือสามารถเลือกเปิดแอปธนาคารนะคะ จากด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้าสู่แอปธนาคารออมสิน MyMo นะคะ ให้เรากรอกรหัสพินหกหลักเพื่อเข้าแอปค่ะ เมื่อเราเข้าสู่แอปธนาคารออมสิน MyMo แล้วนะคะ ให้กดเลือกบรรทัดที่มีหัวข้อว่า บิล เติมเงิน บริจาคค่ะ และเลือกหัวข้อด้านบนนะคะ ที่เขียนว่าเติมเงินค่ะ เมื่อเข้าสู่หน้าเติมเงินนะคะ ให้เรากดค้างไว้ที่ช่องหมายเลข e-wallet นะคะ แล้วจะมีกล่องข้อความขึ้นมาให้เราเลือก ให้เราเลือกว่าวางค่ะ ระบบจะนำตัวเลขที่เรากดคัดลอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ มากรอกลงที่ช่อง e-wallet ให้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เราสะดวกมากๆนะคะ ไม่ต้องกรอกตัวเลขจำนวนมากๆค่ะ หากถ้าเรากรอกเองนะคะ อาจทำให้มีตัวเลขผิดพลาดได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เติมจำนวนเงินที่ต้องการเติมเข้าไปค่ะ เมื่อเติมจำนวนเงินเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่รูปลูกศรค่ะ เพื่อดำเนินการต่อ ต่อไปก็จะเข้าสู่หน้าการยืนยันข้อมูลการทำรายการนะคะ โดยในหน้านี้นะคะ ก็จะแจ้งรายละเอียดที่เราเติมเงินค่ะ โดยให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ให้ตรวจสอบจำนวนเงินนะคะ ที่เรากรอกเมื่อสักครู่ถูกต้องหรือไม่ ชื่อบัญชีที่เราโอน ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า หากรายละเอียดที่เราทำรายการถูกต้องแล้วนะคะ ให้กดยืนยันและส่งค่ะ จากนั้นนะคะ ระบบจะแจ้งว่าเราทำรายการสำเร็จค่ะ จากนั้นนะคะให้เราลงชื่อออกจากธนาคารออมสินไมโม่ค่ะ ทุกครั้งที่ท่านใช้แอปธนาคารนะคะ ในการออกจากแอปท่านจะต้องกดลงชื่อออกทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยในการใช้แอปธนาคารค่ะ เมื่อออกจากแอปธนาคารแล้วนะคะ ให้ท่านกดเข้าที่แอปเป๋าตังค่ะ เพื่อเช็คยอดเงินว่าเข้าเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ในการเติมเงินผ่านแอปธนาคารจำนวนเงินจะเข้าทันทีเมื่อเราเติมเงินสำเร็จค่ะ ขั้นตอนการเติมเงินก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ หากท่านมีข้อสงสัยนะคะ หรือคำถามสามารถส่งมาที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และถ้าหากคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์สำหรับท่าน รบกวนช่วยกดติดตามช่องอยากบอก กดไลค์นะคะ และกดกระดิ่ง ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากค่ะ